ใครมา
โอไฮโยสวัสดีค่ะ
ใครมา อุ้ย
น้องตังเอง
เนาะต่างตั้งสวัสดีครับต่างตั้งเข้ามากลาง stream เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<chuckles>
เล่นอะไรกันคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
ไหน
มา
สวัสดีค่ะ
ของติดตัวเมื่อซอมบี้บุกโลกนะ
เอาเรื่อง
เอา
อ้าว
64อันแล้วกัน มา ลองดู ลองดู พั่ว
ฮะ
โชเวลดีกว่าวะ
เสื้อเกราะกันกระสุน
เอาพั่วดีกว่ามั้งไว้ตีหัวแม่ง
เลือก
<laughs> ตีหัว
อืม
เออน่าสนใจ
ซอมบี้แม่งเลย
เพราะอย่างน้อยซอมบี้ก็ไม่ได้ถือปืนถูกปะ
อย่างน้อย เออ ใช่ใช่
จริงยกเว้นคนด้วยกันเอง
ดาวกระจายกับธนู
เอ้ย
ธนูดีกว่ามั้ง
ธนูไหม
ธนู
ธนูน่าจะจำเป็นที่สุดนะ โทรศัพท์ เอ้ย มือถือ พร้อมโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ด้วย
ยาไหม
เอ้ยมือถือไหม <laughs> อย่
เฮ้ย
อืมเอายา
าดีกว่า
แต่
ดีกว่า
อย่าดีกว่า
มือถือไม่มี Wi-Fi ก็เท่านั้นอ่ะพี่
มีดกับเต็นท์
รู้สึกเป็นมนุษย์ยูหิ
มีดกับเต็นท์เมื่อกี้มันมีจอบแล้ว
มีด
<laughs> เอามีดน่าจะจำเป็นนะ
เอาเมื่อกี้มีจอบเหรอเอาเต็นท์
เอามีดดีกว่า
เต็นท์ก็ดีนะคะ
มามีดดีกว่ามีดเนี่ย
เอาเต็นท์ไปทำอะไร
แมว
เอาไปกางตรง
เฮ้ยแมว
แมวดิ
แมว
เฮ้ยแมวด้วยเหรอ อันนี้คืออาหารฉุกเฉินหรือว่ายาใจ
เอาแมว ไป ดีกว่า น่าจะ work
เฮ้ย
เรือ
จะบอกแมวเป็นอาหารฉุกเฉินไม่ได้
นั่งเรือไปหาเกาะ กับกล้องส่องทางไกล
ขอโทษค่ะ
พี่เรือมันลำใหญ่อยู่นะขับเป็นเหรอ
เออว่ะใช่ป่ะ
เอากล้องละกันเนาะ
อย่างน้อย ต้องเห็นซอมบี้ก่อนนะเราเอากล้องเลย
เฮ้ยพี่แต่ซอมบี้มันว่ายน้ำได้
<laughs> ทิ้งความสนุก ขวาน อุ้ย
เอ้ย RV โซลาร์เซลล์น่าสนใจนะคะ
อุ้ยอาวีพร้อมโซล่า
อ่ะ อย่างน้อยก็เล่น
เอออันนี้น่าสนใจ
เอาดีกว่ารถ
มี คุณนายใช่ไหมอันนี้คุณนายวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่
เตาโซลาร์เซลล์คืออะไรอะเตาโซลาร์เซลล์
ใช่ปะ นี่ แป๊บนึงนะเตาโซลาร์เซลล์แต่ข้างในมันมีถ่านอะ
ตลก ตลกเกินอันเนี้ย
ก็คือ ทุกอย่างที่มีโซลาร์เซลล์คือดีที่สุดใช่ไหม
แต่ดูเป็นทหาร
ใช่
ทุกอย่าง
สวัสดีจ้ะยายโบ๊ท
อะไร
เอาเตาโซลาร์เซลล์เผื่อไว้ย่างหมูกระทะกินอะไรเงี้ย
หนูเอา
เออ
ชีวิตนี้ขาดหมูกระทะไม่ได้เลยนะ
ถุงนอนไหม ถุงนอนน่าจะจำเป็นนะอย่ายุงกัดนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เรามีรถ RV แล้วนะจะเอาถุงนอนอีกเหรอ
จริง
ก็เดี๋ยวหนาวไงตอนดึก อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าโอเคกันหนาว
อันนี้หอกเหรอหรืออะไร
อะไรอะ
ทวน ไม่ใช่ไม่ใช่ทวน
ถุงนอนแล้วกัน
เหมือนกระบอง
เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหนาว ปืน
ไม่มีปืน
ปืนกับอะไรเนี่ย
กับแฮนด์แฟร์
เจอปืน
flare เหรอ
ไฟแดง
อุ้ย
hand flare
flare ดีกว่ามั้งเนี่ย
เอาปืนไหมอย่างน้อยก็ยิงได้อะ
เออเอาปืนดีกว่า อย่างน้อยก็ยังต้องยิงแล้วสักหน่อยนะ
เป็นไฟ
จักรยานกับเชือก
<chuckles>
เอาเชือกดีกว่าเชือกมีประโยชน์
เชือกเรามี
ใช่ป่ะ
RV แล้วเรามี RV แล้ว
จริงจริงเราเอา
เออแต่จริงจักรยาน เออแต่ถ้ามันไม่มีที่ปั๊มไอ้สูบลมมันก็จะขี่ไม่ได้ไง ใช่ป่ะล่ะ
ใช่
พี่ถ้าจักรยานโซ่
เชือกดีกว่า
หลุดทำไงอะ
เออ เออนั่นน่ะดิเห็นปะ น่าจะต้องเลือกจักรยานอยู่แล้วใช่ป่ะ <laughs> อ่ะเลือกเชือกเลือกเชือก
เชือกวิชาลูกเสือ
อุ้ยใคร
สเก็ตบอร์ดเล่นไม่น่าจะเหมาะแต่ดาบโล่น่าสนใจ
เออ เฮ้ยเอานี่ได้ไหมอันนี้มันอย่างน้อยก็
โอ้โห
มี <laughs> ช่วยเหลือเราได้
อย่างน้อยก็เป็นทหารแหละ
อย่างน้อยมันช่วยเหลือเราได้นะ
นั่นแหละ
เอามันเป็นแนวหน้าอย่างน้อยซอมบี้ก็กัดมันก่อนนอกจากเรา <laughs> อุ้ย ดิชันนารีไหม
Dictionary
คนเราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะใน
ว่า
แป๊บนึงนะพี่จะเอาดิดไปทุบหัวซอมบี้ใช่ไหม
<laughs> เอาอ่ะ
กับอาหารฉุกเฉินเลยนะ
ได้นะแต่มันหนาอยู่นะ
ต้องเอาอาหารฉุกเฉินแหละ น่าจะ work สุดละ
อืมอาหาร ของทหาร
อ่า เครื่องเทศกับหินลับมีดอุ้ย ต้องหินแล้ววะ
หินรับมีด
เอ้ยแต่มัน
รับมีดไม่ทันก็เขวี้ยงหัวซอมบี้ไปก่อน
เออใช่ใช่
เออเนาะใช้เป็นอาวุธได้
เฮ้ยแต่เครื่องถ้าไม่มีเครื่องเทศก็กินข้าวไม่อร่อยนะ
กินกินไปเถอะเอาชีวิตรอด
ใช่ป่ะ เอองั้นเลือกเครื่องเทศแล้วกัน
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> งั้นเลือก
เราอยู่เพื่อกินเหรอเนี่ย
อ่ะ น้ำมันกับลำโพงโซลาร์เซลล์ <laughs> ทำไมต้องมีโซลาร์เซลล์ติดมาด้วย
ลำโพงไหมพี่เผื่อจะเปิดหมอลำ
เอ่อ
ลำโพงเอาไว้เปิดหมอลำ
ความบันเทิง อืม
ถ้าเกิดเราเปิดหมอลำให้ซอมบี้ฟังซอมบี้จะกลัวไหม
เผื่อเครียดเกิน
เออ
มันน่าจะเซิง
น่าจะเซิงใช่ไหมงั้นเราเลือกถังน้ำมันดีกว่า
อ้าว
<laughs> ไฟฉายกับกีตาร์เครื่องดนตรีเหรอ
กีตาร์ดีกว่าพี่
เครื่องดนตรี
เออ ใช่ป่ะ
เผื่อดีดแล้วเผื่อดีดแล้วมันจะเดินกลับไปหาเพื่อนบ้าง
อืม
เฮ้ยปลั๊กไฟ
ซอมบี้
เฮ้ย
หมุนมือกับ เช็ค
วอกกี้ทอกกี้
ท็อกกี้ อ่า เครื่องสื่อสารน่าจะจำเป็นนะ
เอาไว้คุยสื่อสาร
ปลั๊กไฟอย่างน้อยแล้วก็มีไอโซลาร์เซลล์นั่นแหละ รถ
ก็ได้นะ
มีรถละเป็น เฮ้ยเวฟ
ยามาฮ่า
รถเครื่องด้วยนะใช้คำว่ารถเครื่องด้วยนะ
<chuckles>
<laughs> คนบ้านไหน
รู้เลยว่า รู้เลยว่าคนบ้านไหนรถเครื่อง
เครื่องปั่นไฟพลัง น้ำมันอ่ะเครื่องปั่นไฟดีกว่าเมื่อกี้เราอันนั้นไปละ
อืม
เรามีน้ำมันแล้ว
เออหุย
เอาว่าปืนกล
เฮ้ย
ปืนกล
บอร์ดเกมดีกว่า
บอ บอร์ดเกมดีกว่า
บอร์ดเกม
อืม
<laughs> เดี๋ยวเบื่อเอ้ยรถยนต์
ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้
เอ้ยปืนยิงตะ
เฮ้ยยิงตะปูน่าสนใจนะ
ปูน่าสนใจนะอย่างน้อยก็เอาไปทำอย่างอื่นได้
จริงๆเรามีโซลาร์เซลล์ลดแล้วไงพี่เรา
เออเรามีรถแล้ว
เมินไปเลย
เมินไปเลยขั้นแรก มีไม้เบสบอลกับเงินจำนวนหนึ่ง
เอาเงินไปทำอะไรก่อน
อืม ซอมบี้บุกไม่มีเงินแล้วนะ
เออนะ
ไม้เบสไหม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไลน์ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้แล้ววันนั้นจะ ติดลิขสิทธิ์หรอบ้านะยังไม่ได้เปิดเพลงเลยหมายเป็นบอลเนี่ย
โอ้ my god
ทองกับเหล้า
โอ้โหเหล้ากับสร้อยทอง
น่าจะเหล้านะ
เลือกเหล้าไปเผื่อใช้เป็นไอ้นี่แอลกอฮอล์ล้างแผลไปสำหรับคนที่ไม่กิน
เออ นะ
เออ
เออนะอ่ะเรา
ไหนหนัก ทองไปใส่ก็
น่าจะ น่าสนใจอยู่
ต้องตกปลาอยู่แล้วทำมาหากิน
อืม ใช่ป่ะเพราะมีธนูไปแล้วอ่ะ
เป็นหนูนะ
ต้องตกปลาแล้ว อุ้ยวนกลับมาแล้วเหรอ
อืม
ทำไมมานี่เหรอคุณนาย แล็ปท็อปดีกว่ามั้ง
แล็ปท็อปด้วยเหรอ
อย่างน้อยก็มา stream ได้อยู่นะแค่แล็ปท็อป
อืม มาม่า
มาม่า
มาม่าต้องจำเป็นละเออ
อยู่ได้เพราะมาม่า
อยู่ได้เพราะมาม่า วันนี้ไม่เช้ายังครับอ๋อวันนี้
ชีวิตนี้ขาดโซเดียมไม่ได้
แท่งจุดไฟก็น่าสนใจ
วิทยุโซลาร์เซลล์ ทำไมต้องมีโซลาร์เซลล์ติดมาด้วยวะ เริ่มไม่เริ่มฉุนแล้ว
นั่น เผื่อถ่านหมดไงพี่ก็
เออวะ
รับแสงอาทิตย์ไปก่อนอะไรเงี้ย
เออแล้วแท่ง
ก็เป็นไปได้
แมกนีเซียมดีกว่านี่
อืม โอ้โหรถบัส
รถบัสถ้า บ้านคุณมี
เหลือจะเชื่อ
วงเล็บถ้าบ้านคุณมีด้วยนะ
แต่บ้านเราไม่มี
โอ้ยครับ
โซลาร์เซลล์มีหัวชาร์จเออโซล่าดีกว่ารถบัสเอาไว้ก่อน สามก๊ก กับเมล็ด
เพิ่ม
กับเมล็ดพันธุ์ต่าง
เพิ่มยุทธศาสตร์ในการสู้รบกับซอมบี้แทน
เฮ้ยแต่เรามีพั่วนะพี่เราปลูกผักได้นะ
ๆเออว่ะปลูกผักเด้อ
เออจริงไป
ปลูกผักเด้อนะ
Stardew
ไม่สนใจ เอาหนีเอาตัวรอดก่อน
น่าจะสคริปต์ น่าจะ skip ของเลย
<laughs> นี่แล้วกันไม่สนใจเอาหนีเอาตัวรอดก่อน
เปิดก่อนได้ปูด
เฮ้ยดาบไทย
อืมดาบไทยดีกว่า
นี่
เหล็กน้ำพี
ของดี
ลงอักขระแล้วด้วยพี่
ดาบไทย ลงคาราด้วยฟันซอมบี้ไฟแช็กกับค้อน
ไฟแช็กกับค้อน ไฟแช็ก
ไฟแช็กแล้วกันอย่างน้อยจุดเตาหมูกระทะได้
อืม
เปกับหนังสือตึงหนืด
โอ้โห
เอาตึงหนืดดีกว่ามั้งเนี่ย
ถึงมืด
ถึงมืด
หรือว่า น่าสนใจเอาชีวิตรอด
ถึง เออนะเป
เก็บความรู้
ไม่จำเป็นหรอกเอาตึงหนืดอะเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่ น่าจะจำเป็นอุ้ย3-2แล้วรอบนี้ละ
ก็อาจจะต้องใช้เครื่องเทศ
เครื่องเทศเหมือนเดิม เครื่องปรุงต้องจำเป็นที่สุด
เอาละ
กล่องพยาบาลกับโอ้โหยากวันเนี้ย ตึงหนืดก็จำเป็นนะ กล่องพยาบาลก็จำเป็นนะ
ตึงหนืดไหมพี่
<chuckles> ไม่มีพยาบาล
โอ้ยแต่มันจริงตังเอา
เอาเลยแทน
พยาบาลพยาบาล
เอาพยาบาลดีกว่า
เอายาไว้ก่อน
พยาบาลไว้ก่อน
อะไรอะ
น้ำมันกับเหล้าอ่ะโอ้โหยากว่ะ
ต้องเลือกอีกเหรอ
แต่น้ำมันจำเป็นนะต้องไปใช้เครื่องปั่นไฟนะ
น้ำมันไหม
ใช่
แต่เหล้าเรากิน
ยังต้องเลือกอีกเหรอระหว่างเรา
แล้วเราย้อมใจได้เลยนะ เอาไงดีวะเออ
ตอนต่อมาซอมบี้แท็กปล่อยละ
เออแบบเออทั้งแม่งไงตายไปเลย
เฮ้ยแต่เหล้าเอาไปทำไอ้นั่นได้นะ Molotov ปะ
เออเนาะใช่ป่ะเผา
จุดไฟเขวี้ยงเลย
ตัวเองคือจะเผาตัว น้ำมันละกันมันน่าจะมีประโยชน์อยู่
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
น้ำมัน
เฮ้ย
ใช้ได้อยู่
เราต้องเลือกระหว่างรถกับเตาหมูกระทะวะพี่
จำเป็น ทำหมูกระทะจำเป็นนะ
ก็คงจะต้อง
อ่ะรถดีกว่ารถดีกว่า น่าจะจำเป็นอยู่ วิมาม่ากับเหล็กน้ำพี
ทำหมูกระทะ
เอา มาม่าดีกว่าอย่างน้อยก็ทำรามยอนได้เออ ปืนตะปูกับมีดสั้น
ปืนดีกว่า
ปืนดีกว่านะอย่างน้อย
เป็นหนู
ยิงอัดซอมบี้ได้อยู่นะ อุ้ย ยากแล้วเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟไม่จำเป็นแล้วมั้ง มีรถอันนั้น
อืม เน้นเพาะปลูกดีกว่า
เออนะ เราไปปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้ดีกว่าเอาผักไอ้นี่
เดี๋ยว ถั่วเขียวด้วยถั่วงอก
ผักไอ้นี่ให้ซอมบี้เหมือนเดิม
<chuckles>
เอากีตาร์ดีกว่าเครื่องสื่อสารช่างแม่ง
อืม
<laughs> อย่างน้อย อย่างน้อยมีกีตาร์
เผื่อดีด
เฮ้ย
ดีดไม่ได้ก็
อุ้ยแมวเออ
เอาแมว <laughs>
อะไรก็ได้แต่แมวต้องรอด
แมวต้องรอด
เหมือนจะรู้แล้วว่า ใครจะชนะ
โห เชือก กับ แล็ปท็อป
ไปโหลดเลือกเลือก
เชือก เชือกดีกว่าบอร์ดเกม ไม้เบบอลช่างมัน
รู้เลยว่าเป็นคน
อ่า
เลือกแบบ
ติดแบบ ความบันเทิงแค่ไหน
ใช่
<laughs>
ของจริงไหมพี่
แมกนีเซียม จุดไฟหรือว่าเราจะทำอาหารนี้ดีกว่า
เฮ้ยเราอ้าว
ไปแช็คแล้วไง
กำลังจะบอกเลยถ้าจุดไฟเอง <chuckles> ถ้าเราจุดไฟเองเราก็ทำของกินเองได้
อะไร
เออใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ตกปลาอันนี้
เออซาชิมิ
เป็นซาซิมิ
ปืนกับไฟแช็ก อุ้ยแล้วเราจะทำอาหารอันนั้นได้ไงอ่ะเราไม่มีไฟแช็กนะ
ซาซิมิเหมือน
ตัว
<laughs> เออใช่ไหมปืนมันจุดไฟไม่ได้นะ
เนี่ย
อุ้ยพี่เราก็ไอ้นั่นก็ได้นะเอาไม้มาถูถูถูกันก็ได้
เออใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยในหนังสือเอาตัวรอดในป่าก็น่าจะมีอยู่
นานหน่อย
น่าจะมีไฟแช็กใช่ไหมปืนไม่ <laughs> อ่ะปืนดีกว่าปืนดีกว่าอย่างน้อยยิงซอมบี้น่ะ
แต่เราเลือกทิ้งไม่ใช่เหรอ
อ่ะธนูกับพลั่ว
โอ้
จอบเรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดิฉันเลือก
พลั่ว
พลั่วนะคะ
เออ ธนูดีกว่ามั้งเอานี่ดีกว่าพลั่วดีกว่า
เดี๋ยวมันก็หมดธนูอะ
อ่ะ
อือหือ
โอ้รอบนี้ลำบาก
สิ่งที่เราจะเก็บ
อืม
โอ้ 16แล้วอะไวจัง
เอาไว้
น้ำมันกับมาม่ามาม่าน่าจะสำคัญที่สุด มาม่าแล้วกัน
<chuckles> ชีวิตนี้ขาดโซเดียมไม่ได้
เครื่องปรุงอ่ะเครื่องเทศเนี่ยกับบอร์ดเกมบอร์ดเกมครับ
บอร์ดเกม
เผื่อ
แน่นอน
อ่ะ
ระหว่างเบ็ด
เบ็ดตก
ระหว่างเครื่องทำมาหากินกับเครื่อง รักษาพยาบาล
ยากว่ะ เราสามารถตกปลาแล้วได้แอลกอฮอล์ขึ้นมาไหมมันมีสิทธิ์ไหม
เดี๋ยวพี่
<laughs>
เฮ้ยแต่ปลาเราจับมือเปล่าได้นะ
โอกาสดอก ต่ำนะ
โอกาสสุ่มกี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เราไหลเหลาไม้ข้างทางเอาไปเสียบหัวปลาก็ได้นะ
เออเอองั้นเอาเครื่องปฐมพยาบาลเนี่ย
เออ จริง
กีตาร์กับปืนสั้น เครื่องดนตรีดีกว่าโอเคเราเล่น
ตาม
เออ
เฮ้ย
เด็กให้ซอมบี้ฟัง
อย่างน้อยอุ๊ย มี
แมว
อาหารฉุกเฉิน
ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด
อย่างน้อยเอาแมวไปก่อน
แมวแน่นอน
หุย
มีแต่ทาสแมว
เราสามารถนอนในถ้ำแทนได้ไหม
เราขับรถชนซอมบี้ได้นะพี่แต่ว่าพืชอาจ
เอา เออวะ
อุ๊ยพี่อย่าลืมนะว่าเราพกแมวมาด้วยอย่างน้อยแมวเราต้องอยู่สบาย
จะแบบค่ะ
เอองั้นเอาอยู่ในบ้านแมว
อืม
เออ
เชือกเชือกอย่างน้อยก็ไป ล่ามซอมบี้ได้นะปืนตะปู อย่างแบตหมดเนี่ยแบตหมดไม่มีชาร์จเลยนะ เอาเชือกดีกว่าเชือกดีกว่า เฮ้ยผลักไอ้นี่ไปให้ซอมบี้กัด <laughs> โอเค
เล่นเอาชีวิตรอดเสียงโบ๊ทเบามาก
อืม
อ้าวโบ๊ทเหรอ
นั่นแหละอ๋อ
ยากกว่าเนี้ย
น่าทุบว่ะอีนี่
มาม่าแล้วกัน
<chuckles>
อ่ะ อันนี้ยากกว่าเดิมนะเนี่ย
เอายาไหม
ระหว่าง กีตาร์กับยา
อย่า
พี่อย่าลืมเรามีบอร์ดเกมอย่างน้อยสิ่งบนมือเรายังมี
เออวะฮะ เอายาวกันยาวกัน เฮ้ยโอ้โหย
แต่ยังไงสิ่งที่เลือกอันสุดท้ายมันก็ต้อง
ไม่ได้
โอ้โฮ
อันเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยาก
อันนี้ยากแล้วเนี่ย
อันนี้ยาก
เรา
พวกแก
บอร์ดเกม
สามารถ
พูดจริงปะเนี่ยว่ายากจริงๆเหรอ
กับรถ
เรานั่งในนี้แล้วเป่ายิงฉุบแทนกันได้ไหม เรานั่งในนี้แล้วเป่ายิงฉุบกันนะ
ไม่นะเฮ้ยพี่เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าตบแปะ
เออตัวแปลกก็ได้นะไอ
นั่นแหละ
จ้ำจี้
โอตุ่มอะไรเงี้ย
อืมก็เอา RV ไป
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะก็ได้
เออเอารถดีกว่ารถดีกว่า เอ้ย
เพื่อที่แมวจะได้สุขสบาย
แมว
อ่า
โอ้โฮ
<laughs> ยากนะ
แมวเราต้องสบายพี่
ไม่เป็นไรแมว
แมวเราต้องสบาย
ใช่
แมวกินมาม่าไม่ได้โซเดียมเยอะ
แมวกินมาม่าไม่ได้หรอ
เอาลดดีกว่า
เอ้ย เอ้ย
แมว
แมว
เว้ยเว้ย มันยากเกิน
อาหารฉุกเฉินนั่นแหละ
ไม่
รถ รถสำคัญมากเอ้ย
รถกับแมว
เอ้ย
แต่แมวสำคัญกว่า
โอเคสิ่งที่รอดไปกับเรา
จบ
พกติดตัวไปด้วยเมื่อซอมบี้บุกมา
<chuckles> คือแมว
แมวหนึ่งตัว